สบายดีสตาดามจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าคือเก่าเด้อ มื้อนี้สตาดามก็ยังอยู่นอนนาเด้จ้า ยังบ่ทันได้ขึ้นไปบ้านสวนจ้า เมื่อกี้บรณีเพิ่นเอิ้นมาบอกว่าจะชวนสตาดามไปยามกุ้งเด้อมื้อนี้นะเพราะว่ามื้อคืนนี้เพิ่นนะกินข้าวแลงแล้วแล้วก็ฟ้าวเอาหัวอาหารใส่แนวดักกุ้งแล้วก็ฟ้าววิ่งเอารถมอไซค์เข้าไปนาคุณย่าพุ่นละจ้าไปใส่กุ้งคือเก่าบ่ฮู้ว่าจะหมานอยู่บ่เพิ่นก็ชวนสาวตาดำไปยามแหละยามมื้อเช้าแต่ว่าอากาศตอนนี้เอ้าเอาเบิ่งผู้แนมฝั่งซ้ายฝั่งขวาแดดแจ้งจางปางอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้มื้อวานนี่ก็คือคือคือว่าฝนสิตกจ้ะสุดท้ายก็บ่ได้ตกได้ฝนก็ได้บ่ฮู้ว่าปลิวไปตกทางใดหมดบ่ฮู้ว่าจังหวัดใดน้อฝนตกแน่แต่ว่าจังหวัดสกลนครนี่ฝนบ่ตกเลยเด้อจ้า ไปตกทางใดหมดเนาะพอสิมาถิ่มอยู่พี่แน่เด้อแถวเตางอยแน่เด้อช่วงนี้ก็น้ำน้ำมันคันไห้คันหน้าก็แห้งแห้งจ้ะเมื่อวานนี่ตอนแลงสตอดำก็ไปเก็บปลาขอนเด้อุ้ยเป็นตาละเสียดายไปหาเลาะเก็บปลาก็นอนกุดุกึงดึงอยู่เพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็เฮ็ดให้น้ำในไหนาร้อนแล้วก็เฮ็ดให้น้ำแห้งแล้วก็ปลาก็ตุ้ยแล้วบัดทีนี้นะเดี๋ยวมาแต่ยามกุ้งพุ่นละสตอดำก็จังสิขึ้นไปหาเบิ่งอันปลาขอนแถวบ้านสวนจ้า นาสตอดำทงนี่ก็ฮอดบ่ได้เลาะเลยเด้อจ้า จักว่าปลาขอนหลายปฏิโทว่าจักสตอดำก็บ่ได้ย่างลงไปเบิ่งเลยเด้เบิ่งผู้คันย่างลงไปเบิ่งนี่ก็เป็นตามีปลาย้อนอยู่บ่เพราะว่าปีนี้น้ำท่วมครั้งเดียวมาฮอดแต่กกไม้วิกหั่นล่ะจ้าส่วนอันนาเฮาน้ำฮอดบ่ถึงว่าจะได้ใส่มองอันเอาปลาก็ฮอดบ่ได้ใส่ปีนี้ก็ได้เบิ่งมองก็ยังหอยสุลุซับลาบอยู่แต่ว่าบ่ได้ใช้งานเลยเด้อันนี้ก็คือมองเฮาซื้อปีกายนี่หั่นล่ะจ้ะซื้อช่วงน้ำท่วมซื้อแล้วก็เอาไว้อันลงไปดักปลาอยู่แถวไหนาน่ะได้หลายหลายปลาปีกายนี่ตกมาปีนี้หาอยู่หากินก็ยากยากน้ำบ่มาปลาก็บ่มีอีกบัดทีนี้นะคันช่วงน้ำมานี่บ่ได้อึดแนวอยู่แนวกินบ่ว่าจะใส่มองบ่ว่าจะอันใส่เบ็ด แต่ว่าปีนี้สตอดำก็ยังบ่ทันไปเลาะใส่เบ็ดอยู่เด้แถวลุ่มนะฟังเบิ่งพุ่นล่ะจ้ะฟังเบิ่งอีกอันให้ฝนมาอีกก่อนจังพากันไปหาเลาะใส่เบ็ดเพราะว่าจำได้ว่าช่วงที่เฮาพากันใส่เบ็ดนะกกเขาสูงกว่านี้เขากำลังถือพานี่ล่ะจ้ะผู้ แนมลงไปกกเขาก็เหลืองเต็มอยู่บ่แม่นว่าเหลืองหมากเด้เหลืองใบน้ำแห้ง เดี๋ยวไปหาบ่าวรันนี่ก่อนจ้า บ่ฮู้ว่าเพิ่นแล้วหรือยัง มื้อเช้านี้ก็ได้รับออเดอร์สามกล่องจ้ะ เมื่อกี้สาวตาดำก็วิ่งไปเก็บหมากเพชรให้เพิ่นแล้วล่ะ ไปไปเสร็จหรือยัง
สบายดีตอนเช้าเช้าสายๆจักหน่อยครับผม วันนี้ก็ได้ออเดอร์มาสามกล่องนะครับ ส่วนใครอยากสั่งก็ช่วงนี้งดก่อนนะครับผมเพราะว่า เมล็ดพันธุ์พริกบรินี่ยังโบสุกเลยนะครับ
จ้า
ต้องรออีกสักประมาณ หนึ่งอาทิตย์เนาะ ช่วงก่อนก็ขายดีมากเมล็ดพันธุ์จนหมดนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนมานะครับผมเมื่อคืนบรินี่วิ่งไปใส่กุ้งไว้ประมาณ
<laughs>
สามทุ่ม แมนไปใส่ไว้ที่สวนป้าพุ่นละ
จ้า
พอดีรอบก่อนเห็นปลาช่อนขึ้นโอ้หลายตัวมากก็เลยว่าจะเอาเบ็ดไปด้วยนะครับ
พูน
ไปลุ้นกันว่าเช้านี้จะหมานกุ้งหรือเปล่าใส่ไว้ทั้งหมดหกทุ่ม
จ้า
อ่ะ หาตีปลาช่อนนำ วิ่งตามครับผมนี่นะ
โอ้ย
โอ้ยพอดีอยากมานำเนาะ โอ้ยไปเร็วไปเร็ว
บ่ได้ตามอีพ่อกับอีแม่ตั้งโดนละเด้เฮ้ยอยากไปนำและหั่น
ดีเลยงองแงงก็ต้องแต่งประมาณนำเนาะ
<laughs>
ไปไปหาหนูเร็ว
พูนพูน ความเพิ่นดุไปทางใดก็อยากไปนำลูกก็ได้
เดี๋ยวขอตีปลาช่อนก่อนสักห้านาที
จ้า
ไปเลาะดูหน่อยว่าจีร่อมีหรือเปล่าปีนี้น่ะยังไม่ได้มาขุดจีร่อที่สวนป้าเลยปีที่แล้วมาขุดสองสามรอบ เลาะดูโซนนั้นน่ะมีอยู่ป่ะเดี๋ยวตีปลารอ
เดี๋ยวสาวตาดำมาจอบแนมเบิ่งควายจิรอแถบนี้ก่อนเด้อจ้า ปีกายนี่จำได้ว่าพากันมาขุดจิหล่ออยู่นี่นะป๊าดหมานเอาแท้เอาว่าดิคุยเอาคุยเอาเลยล่ะจ้าเพราะว่ามันเป็นหัวโพนในนี่ตกมาปีนี้คือบ่มีเลยสาวตาดำว่า เป็นเอิดเติดเพราะว่าลุงหนุ่มเพิ่นเอาควายมาผูกอยู่นี่สงสัยจิหล่อมันโป๊บเบิด อะไร ฮะเมื่อกี้บอกแล้วนี่เอิ้นมาบอกว่าหมาน แมนอยู่บ่หรือตัว บ่เป็นป้าซ่อนตาบอดบ่น้อพนละคือค่ะ พุ่นพุ่นพุ่นดึงตาคุยตาไงเอาเอาตอนนี้สาวตาดำก็สิตกน้องเอาเอาแมนอีหลีบ่แมนอีหลีบ่ฮะเอา เอาเอาเอาบ่โอ้ป๊าดโอ้โหบ่ละนี่คือหมานแท้ล่ะอู้
โอ้
ตัวบักเอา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 หลุดไปละเนาะ
โอ้ โหโห
ป๊าดบ่ละนี่เก่งแท้
ใครบอกว่าบอลนี้ไม่หมานครับผม
ว้าบ่แม่นสบีแข่งสาวตาดำนี่บ่
เป็นจังได
สุดยอดสุดยอดอืม
ก่อนหน้านั้นก็มีหลายท่านบอกว่าโอ้บอลนี่ตีปลาบอกคือเพิ่งเข้าวงการนะครับนี่
สงสัยปลาขอเลี้ยงลูกแน่เลยกระ
โอ้
กระโดดปุ๊บเลยล่ะสตรามว่ะ
ตัวบักใหญ่
หมาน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  โอ้โห
เห็นตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ต้มอยู่
นาน
อันนี้นะปลาช่อนเยอะเพราะมันมาจากลำห้วยนะครับ ลำห้วยก็อยู่ฟูนฝั่งถนน
จ้ะ
อันนี้มีแต่ปลาช่อน อันนี้เพิ่งมาตีครั้งแรก
จ้ะ
มารอบก่อนมีแต่มาใส่กุ้งนะครับนี่เต็มคำเลยครับ
ตั้งแต่ซื้อเบ็ดมานี่บ่เคยตีปลาคอได้จักเถื่อเบิ่งฝุ่นเพิ่นดีใจแท้เด้อสงสัยยิ้มบ่ฮุบเบิดมือละมือนะพากันนั่นไปสิดเบ็ดอยู่อ่างเก็บน้ำเห็นสตดำหมานแล้วก็หงอยละเพิ่นน่ะบ่ได้ปลา <laughs> ได้ปลาสักทีนี่
มาไว้นี่ละ เอาตัวเดียวนี่แหละวันนี้นะ
พูน
บ่มีอันใส่
พอแล้วนี่เอาขึ้นใกล้ๆน้ำแน่สตดำยังมันรูดไป
มันบอกไปมันติดเบ็ดอยู่นี่
แม่นบ่
อืมจับละไป
ได้ปลาคอแล้วก็บ่อยากยามฮอดกุ้งเด้อบัดทีนี่เด้อสาวตาดำนะ ผู้บ่แล้วนี่เพิ่นก็กำลังมุ่งหน้าไปหายามแนวอันใส่กุ้งเพิ่นแล้วล่ะจ้ะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะหมานอยู่บ่น้อใส่กุ้งมื้อนี้เนาะบ่หมานก็บ่เป็นหยังเด้เพราะว่าได้เมนูแล้วล่ะ พูนพูนพูนคือมาไปใส่ไก่แท้ล่ะยามเลยยามเลย มีพอได้ก้อยได้ตำอยู่บ่น้อ ปึ๊บ
ว้าว
โอ้โห ปึงผูป๊าด
มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อรอบนี้
หลายเติบเด้อนี่
เออ ไม่ได้มาใส่หนึ่งอาทิตย์แล้วครับผม เก็บ เจ็บ
หมาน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 เรื่อยเรื่อยเอื้อนเอื้อยมานำ ฮะ
มีปลาบ่
บ่แม่นป้านป่าเขาไปอยู่บ่ เอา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 ปึ๊บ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 ฟึบ โอ้โห มีแต่กุ้งจ้าเบิ่งผู้
หมานหมานหมาน
หมานอีหลีเด้อเช้านี่เด้อ
ปลากระดีบ่ค่อยได้รอบนี้ รอบโกดปลากระดีหลายหลายนะครับ อ้าวเปลี่ยนมือครับผม
ใส่อยู่หม่องใดแน่
เพื่อนบอกว่าอยากลุ้นอยากลุ้นเพื่อนมา นี่ สายสีน้ำเงินนี่
โอ้
ดึงขึ้นมาเลย
บ่มีของลุงหนุ่มผสมบ่
บ่มีหมานอยู่บ่
คือนักแท้ล่ะ บ่เป็นป้าคอเขาไปไข่บ่ปึ๊บ
โอ้ คือหลายใช่ล่ะ
โอ้โห
โอ้ยเกือบออกนี่ สดๆเลยครับผมยังดิ้นเดียวๆอยู่ ปึ๊บวางไว้ก่อน ชึบ เหลือสามตุ้มสุดท้ายครับ
เบิ่งผู้น้องน้ำก็บ่ให้มีปลาคอเนี่ยได้เบิ่งผู้เลี้ยงลูกเต็มอยู่แถบน่ะก็ได้
ปลาช่อนเยอะมากนี่นะ ไปได้อยู่บ่
ได้อยู่
พูน สามอันสุดท้าย บ่อนี่แหละกุ้งเยอะนะครับ บ่อนี้เน้นบ่อนี้บ่อเดียว
พูด
บ่ออื่นนะปลาช่อนเยอะ
จ้า
เขาเลยบ่ได้ใส่
ปึ๊บ
อ๋อโถ
นี่จะบอกป๊าด
<laughs>
โอ้โหบอกแล้วนี่มาเบิ่งใกล้ๆ
นี่ครับผม อืมสดๆเลยครับบ่เห็น
ติดตาออนซอนเบิ่งหลายอีหลี
มันอยู่ด้านใน ลุ้นตอนออกพูละ
นี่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 
อ๋อนี่ ประมาณครึ่งกรัมนะครับ
จ้า
มา สองอันสุดท้าย บ่อนี้แหละหมานสุด
หมานบ่หมานบ่
อันนี้กุ้งไม่ค่อยใหญ่นะครับลุงหนุ่มใส่ขายประจำนี่นะ ลุงหนุ่มบอกว่าบ่ได้ใส่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ
อ๋อ
อืมพอดีบ่อนี้ใส่เลยนะครับ
จึ๊บ
ป๊าโถหมาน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 
แปลกอีหลีหากินเช้านี่คือหมานแท้ล่ะ
<laughs> หมานแต่เช้าเลย
นี่
โอ้ย
กุ้งสดๆทั้งนั้นเต้นเพื่อเพื่อ
พอดีไปแวะทำปูหน่อย ปูอยากกินก้อยกุ้งอยู่บ่
จ้า
มาหาสุดท้าย นี่
มีอยู่บ่น้อน้องตัวนี้น้อ
บ่อนี้ก็มีเด้อปลาช่อนนะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บปึ๊บ
โอ้เอียงนะ
โอ้โห
ปลากระดีบ่
ปลากระดี
โอ้โห
กุ้งก็สดๆเลย
กุ้งน้อยเนาะ
นี่
มา เก็บครับผม
เบิ่งผูเป็นกำ
พอได้ก้อยอยู่เช้านี้นะครับ
มาเลยมาเลยบ่แม่นปลาคอหลักกระโดดลงหนองปะแล้วบ่ จึ๊บ <laughs> ได้ปลาละเต้นไปละปู่โอ้ยคักเด้
คอฟฟี่มาดูผลงานคุณพ่อหน่อย มาแล้วกับนอนเฝ้ารถคุณนะ
โอ้ยตั้งระบบไปทางใดเนาะนั่นเนาะ
หาวฟี่เอ้ย
มาเบิ่งดูปลานะอีพ่อน่ะมาเบิ่งดู
นี่คนหมานี่ผมจำมันนี่ ตึ๊ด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 นี่
<laughs> โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
คนหมานคนหมาน ไปเดี๋ยวแวะเทียงปู่เนาะ ไปถามปู่ก่อน จะกินต้มปลาช่อนหรือว่าจะกิน อ่าก้อยกุ้ง
จ้า
ไปแวะถามปู่ก่อน
บ่ปลดเลยบ่
โอ้บ่ได้ มันต้องมีครีมเนี่ย
น่ะ ป้ามันเกินคักอีหลี
อยู่ลึก
สมพอแล้วมันจังบ่หลุดออก
ต้องมีครีมเฉพาะเลย ไปพี่
ตอนนี้ก็มาฮอดเถียงปูละเด้อจ้าป้าติโท หนึ่งข้าวยังบ่สุกอยู่บ่น้อนี่เนาะ
ได้อาหารเช้าหรือยัง
ฮะ
ได้อาหารเช้าแล้วบอก
อาหารเช้า
กินบ่ตำกุ้ง
ฮะ
กินบ่ตำกุ้ง
ตำกุ้งกิน
ดูสิกินต้มปลาคอบ่
ฮะ
กินบ่ต้มปลาคอ ไปเบิ่งรู้อยู่รถปู
ฮะ
ปลาคอใหญ่เอาอยู่บ่
เอาอันใดก็เอา
<laughs> เบิ่งผู้เพิ่นนึ่งข้าวกินเองเด้อ โถนสุกเรียบร้อย แข็งแรงเด้อปู่นะอยู่คนเดียวนึ่งข้าวกินเองส่วนกับข้าวกับลูกหลานเอามาส่งจ้ะผู้ใดหนึ่งให้กับบ่คักบ่แซ่บคือเจ้าของหนึ่งเอง
วันก่อนนะสารดามาเล่นนำจะใส่ข้าวให้กับบอยอมนะครับ
จ้ะ
จะทำเองเพิ่นว่า
<laughs>
เอาทำเองกับทำเอง
ไม่หยัง
ได้ยินเสียงตีกลองตั้งแต่เช้า เออ
คือหมักมวนแท้ล่ะก่อนนอนก็ตีกลองอยู่โป๊กโป๊กโป๊กตื่นนอนก็โป๊กโป๊กอยู่
ได้ยินอยู่แล้วจ้ะ
ตีกลองตั้งแต่เช้านะครับ
ได้ยินอยู่เนาะสาเพิ่นว่าได้ยินเด้อเพราะว่านาเฮาก็อยู่ใกล้ๆกันกับนาปูนี่แหละจ้ะ
ที่มันก็ได้ยิน
บางทีก็สองทุ่มนะครับตึ้งตึงตึ้งตึงตึ้งตึงอยู่
<laughs>
เดี๋ยวหาเมนูมาโชว์กันก่อน
เบิ่งผู้ กำลังสิสายข่าวได้หัน ผู้ใดเฮ็ดให้ก็บ่เอาเด้อคุณย่าเมียนจะเอามาส่งแต่ในบ้านก็บ่กินเด้ออยากนึ่งกินใหม่ๆเลยเพิ่นว่า
เออ
โอ้โหเบิ่งผู้ฝั่งเบิ่งนี่ร้านก็ไปหาแนวมาโซละเทิงกุ้งเทิงปลาเนาะจักหน่อยก็ลุดไปดอกปลาคอเพิ่นนะ
จะเอาอะไรปู
อย่าพึ่งอย่าพึ่งยังทรายข่าวอยู่
เอาปลาเหลียวกุ้ง
เออ
เอาอย่าง
เออ
เออ ไอ้นี่
ฮะ
ลงมาเบิ่งปลาคอใหญ่นี่
เออ
ต้มบ่ปู
ฮะ
ต้มสดน้ำบ่
เออ
เบิ่งดูดิ
อ่า
อันนี้จะเอาเมื่อต้มแล้วก็สิแบ่งมาให้
เออเอาไว้ได้
นี่กุ้งนี่ตามบ่
ฮะ
ตามบ่กุ้งนี่หรือก้อย
บอก หน่อยใช่บ่
หลายแท้บ่หลายแล้วเนาะเบิ่งผู้ หาหกดางผู้ได้ปู
ต้องถามก่อนว่าอยากกินอะไร
กินเมนูหยัง
ฮะ
กินเมนูหยัง ก้อยบ่
อืม
อยากต้มปลาหรืออยากก้อยกุ้ง
เอา
ก้อยกับก้อย
เอาสองเมนู
บ่
แม่น
อ่า
แต่เห็ด
เนาะปูเนาะ
อยากสองเมนูเพิ่นเด้อ
โตบักใหญ่เบิ่งปูบอกแล้วนี่เพิ่นหมานคักเด้อจ้าเพราะแต่ได้ปลาอะไรก็เอามาโซปูโลด
ใช่ได้ใส่เลย
ไปตีอยู่นาฮี
แต่หน้าฮีพอ
จ้า ตัวบักใหญ่
หนองนาฮีจ้ะ
จ้า
ไปไปทำเมนู
ไป
แล้วค่อยเอามาส่ง
ไปเฮ็ดกับข้าวก่อน
ตั้งรอเลย ไม่เกินสองโมงเช้าได้กินเลย
ตอนนี้ก็มาฮอดเถียงแล้วเด้อจ้าฮอดนอนนาแล้วล่ะเบิ่งผู้มาแล้วก็กุมเอาปลาคอใหญ่ออกแล้วบัดทีนี้ เบิ่งดูพ่อปลาคอใหญ่นะ
มาอยู่ได้
เอามาแต่สายพ่อว่ะ บอลนี่
คนหมานคนหมาน
บอลนี่ไปแกงเบ็ดอยู่หนองนาฮีพุ่นล่ะพ่อเบิ่งผู้ ตัวบักใหญ่เด้อ เอาออกได้บ่น้อบัดทีนี้เอ้าเอ้าได้ปลาแล้วก็ยากล่ะอ้าว
เอา
โอ้โห ตัวบักใหญ่
โชว์ขนาดเนาะ
<laughs>
<laughs> นานๆทีได้ปลาครั้งหนึ่งนะครับผม
ได้ปลาคอใหญ่ครั้งแรกจ้าจากการตกเบ็ดของบอลนี่ตั้งแต่ซื้อคันเบ็ดมากะแกงเบ็ดอันนี้บ่เคยได้ปลาคอจักเถื่อเลยเด้
โอ้ย
<laughs>
ขายบอลนี่แล้วครับ เป็นเรื่องธรรมดาซื้อซื้อคันเบ็ดมาก็ต้องใช้เวลานะครับผม เผื่อเราจะมีประสบการณ์ในการตกปลานะครับบอกง่ายเด้อ
เมื่อกี้เพิ่งปลดอันเบ็ดออกจากปากปลาคอได้จ้าเดี๋ยวจะมาเอากุ้งออกจากด่างก่อนเด้อบัดทีนี้เด้อพี่ละจ้ามาเอาออกอยู่หลังบ้านพี่ละเพราะว่าอยู่พุ่นบ่ได้เอ้าขนาด
พอก้อยหรือเปล่า
เกินละพอละจ้าเบิ่งสตดำว่าตุ้มเดียวกับพอได้ก้อยนะเบิ่งผู้บ่ได้น้อยๆเด้อ เดี๋ยวจะเอาหัวอาหารออกก่อน เพราะว่าอันนี้ต้องไปล้างออกลงให้ปลาเฮากินเด้อบ่ว่าจะใส่หน่อยใส่หลายกะบ่ต้องได้บ่ต้องย่านเสียหัวอาหารเพราะว่ามันจะอยู่ในนี่จ้ะเวลาเหลือมาเฮาก็เอาลงให้น้องปลาเฮากิน จึ๊บ
เดี๋ยวรอบหน้าไปใส่อยู่นาตีนภู
โอ้
ไม่รู้ว่ามีกุ้งหรือยัง
เป็นตามีอยู่บ่อยู่นาตีนภู มาเบิ่งดูพ่อ นี่
กุ้งน้อย
ใส่ใส่ให้น้อง
จ้ะ
ไม่ซะ
โตบ่ใหญ่ปีนี้บ่คือปีกายกุ้งปีกายนี่โตใหญ่ใหญ่ ปีนี้สงสัยเป็นลูกมันเนาะ พอดีก้อยเด้อนี่เด้อ
ตัวใหญ่ปลาช่อนกินหมดแล้ว
อันนี้เดี๋ยวก็ใส่ของเบิ้ง
อยู่ไสพ่อ อ๋อ
นี่อยู่บนหนองนี่
พ่อว่าให้ลงไปใส่อยู่ในอันห้วยหลังบ้านนี่เด้อ แต่บ่ฮู้ว่าจะมีอยู่บ่
บอกว่าไม่มี พอดี พอดีทำเมนู ชิบ สรุปผลงานในเช้านี้ครับผม
มาเบิ่งใกล้ๆหมานสุดๆเลยได้ทั้งปลาคอใหญ่ได้ทั้งกุ้งเบิ่งผู้
บรินี้หากินมาอยู่บ่ โอ้
โอ้ยสุดยอดเลยล่ะจ้า
นี่ โอ้โหถ้าขายก็ ร้อยสองร้อยพุ่นละนะครับ
มีน
เพราะว่ากุ้งนี่หายากนะครับนี่ กุ้งฝอยสดๆจากธรรมชาตินี่หายากนะครับ
กุ้งธรรมชาตินี่บ่มีขายเด้อขนาดร้านคุณย่าพวงยังบ่มีขายเด้ปีนี้นะปีกายนี่พอเห็นอยู่
บ่มีเนาะ
จ้ะ
ปีนี้รู้สึกว่าฝนไม่ค่อยดีนะครับ น้ำแถวทุ่งนาห้วยหนองคลองบึงกับบ่ค่อยมีนะครับ
จ้ะ
จะทำเมนูอะไรบ้างนี่
สตดำว่าจะก้อยกินกับผักขมิก
อ๋อ ปลาช่อนล่ะ
ปลาซ่อนน่ะจะต้ม
ต้มเลยวะ
ต้มหรือบ่หรือว่าจังใดยันปูถากินเด้
ปูพอจะกินหลายเมนูบ่ได้เด้อ ถ้าจะก้อยกุ้งกับก้อยเลยแล้วก็ตอนเย็นค่อยต้มก็ได้
<laughs> อ๋อจ้ะได้หมด
แมน เช้ากินกุ้งตอนเย็นกินปลาช่อน
จ้ะ
โอเคได้สองคาบวันนี้นะครับหาอยู่หากินตอนเช้ามาสุดๆครับผม
สุดยอดเลยล่ะจ้า อันนี้ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะจ้าเบิ่งผู้อืมเป็นตาสะออนสวยสวยกุ้งกะ อันดับแรกสาวตาดำก็จะมาเฮ็ดเมนูทอดไข่ให้บ่าวรันนี่เด้อจ้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินทอดไข่เจียวใส่กุ้งว่าซั่นสาวตาดำก็เลยจัดให้เลยจ้ะปกติน่ะบ่ได้กินง่ายๆเด้อกุ้งก็ได้
ตำกุ้งให้ปูเสร็จหรือยัง
ตามเรียบร้อยแล้วจ้าของปูนะนี่
มาเดี๋ยววิ่งไปส่ง เดี๋ยวปูหิวข้าวครับผม วัยรุ่นน่ะกินสายได้อยู่นะครับ
<laughs>
เอาเผ็ดอยู่บ่
บ่ได้เผ็ดพอดี
อ่าจัดมา
เพราะว่าปูบ่ชอบเผ็ดจ้า
ปูไม่กินเยอะนะครับกินข้าวประมาณ ห้าคำนี่แหละนะครับอ่า
เอาจะบอกผักขะเมกไปให้
บ่เอาดอกกินบ่ได้
จ้า
บ่มีฟันแล้ว
เดี๋ยวทอดไข่ให้ก่อน
ตอนเย็นแล้วค่อย ต้มปลาคอใหญ่โอเค
บอลนี่บอกว่าไข่เจียวเอากรอบๆเด้อว่าซั่น อ้าว จัดไปกรอบๆตามใจเพิ่นเลยจ้า สุกเรียบร้อยอื้อหือไข่เจียวใส่กุ้งสดหอมทวนทวน เสร็จแล้วหนึ่งเมนูเดี๋ยวสาวตาดำจะก้อยกุ้งก่อนเด้อบัดทีนี้เด้อ ก้อยกุ้งกะบ่ยากเด้อจ้าใส่หมักเผ็ดขัวลงไปเลยก้อยนี่สาวตาดำจะบ่ได้ตำเด้เพราะว่าบ่แม่นตำกุ้งอ่าใส่ข้าวคั่วหลายๆจังสิได้หอมๆ ปึ๊บ ขาดบ่ได้ก็คือ ส้มหรือว่าหมากนาวจ้ะคันมีหมากกอกแห้งคักเด้ก้อยกุ้งนะแต่ว่าสาวตาดำบ่ได้เก็บไว้เลยหมากกอกหล่นปีกายนี่ก็ได้ อ่ะใส่หมากนาวก็แซ่บคือกัน ใส่ผักลงไป ผงชูรสบัดนี้ นิดนึง ใส่ปลาแดกแม่บุญล้ำขวดเล็ก นิดนึงจ้ะ โคเลโคเล อื้อหือเป็นตาแซ่บคัก
เมนูเสร็จหรือยัง
เรียบร้อยจ้า
โอ้
นี่ป๊าดกองก้อยกุ้งสดๆเลยเด้อ
อันนี้ก้อยป่ะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย ก้อยกุ้งสดนะครับ อันนี้ไข่เจียวกุ้งสด
จ้ะ
อันนี้ลาบหมูจากเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ผักหนึ่งจานใหญ่ ไปหลังบ้านพุ่นละ
ส่วนอันนี้จงไว้ให้แม่เด้อ
โอเค
แม่ก็ชอบตำคือกัน
แม่ก็บ่ได้ออกมาเด้อมื้อนี้ ช่วงนี้มีงานไหลเรือไฟเนาะ
จ้ะ
เขากำลังเตรียมการเตรียมงานนะครับ บ้านเราก็ส่งประกวดเรือไฟสองลำนะครับ
ว้าว
ทั้งกลางวันกลางคืน เฮ้วันไหนบริยังบริดูวันที่เลย
<laughs>
<laughs> น่าจะมาสิ้นเดือนนะครับ
จ้ะ
ไปกินข้าวก่อน
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ทานข้าวเช้าด้วยกันครับผม
ว่าสิก้อยกุ้งสู่พ่อกินพ่อผัดว่ากินเรียบร้อยว่าสั้น
พอกินมาจากบ้านเรียบร้อย
จ้ะ
ตอนเที่ยงพุ่นละ ค่อยๆให้กิน
แซ่บอีหลี นี่ก้อยกุ้งกับผักขะเม็กจังแม่นละเข้ากันคักแท้เด้อเบิ่ง
อืม
อืม สุดยอด ก้อยกุ้งนี่ต้องเฮ็ดเผ็ดๆเด้อจังเป็นตากินคันเฮ็ดบ่เผ็ดมันสิบ่เป็นตากินเด้อ อืม
ปู่บอกว่าเมื่อแลงอย่าลืมต้มปลามาส่งเด้อ
นี่ <laughs> อืม
ช่วงนี้กับปลาหากินยากยากนะครับ ตอนนี้อยากไปไซเบ็ด ตั้งนานแล้วล่ะ ฝนบ่ดีปีนี้ ปกติหลังเถียงนาแล้วนะน้ำท่วม ปีละสามรอบเนาะ
แม่น
ปีนี้เนี่ย น้ำเพิ่งท่วมไปรอบนึงแต่ว่ามันท่วมนิดนึงเนาะ ไม่ท่วมเยอะนะครับ
พอแต่ฮอดกกวิกกกยูคาหั้นล่ะ
ปลาบ่ค่อยมีปีนี้นะครับ
อืม
ฝนบ่ดีปลาเลยไม่มี
สุดยอด คักอีหลี นี่ กินข้าวกับเมนูแซ่บนี่อยากบอกว่ากินจั่งใดก็คำข้าวเฮามักตูมพู้นล่ะ ช่วงนี้ก็สิกินข้าวแซ่บแล้วก็จะอ้วนแหน่จักหน่อยเด้อ ถูกช่วงกินข้าวแซ่บจ้ะ อืม อืม กินข้าวอิ่มแล้วสาวตาดำก็มาหาซักผ้าซักแพรเด้อจ้า พุ่นละค่ำจักหน่อยพุ่นละจังสิขึ้นบ้านสวนจ้าตอนเช้านี่คือสิบ่ได้ไปละจ้าเพราะว่ามื้อนี้เห็นอากาศแดดคักอีหลีก็เลยว่าจะซักผ้าซักแพรก่อน เพราะว่าเครื่องสาวตาดำก็ยังบ่ได้ซักโดนแล้วเด้อเบิ่งผู้เทิงเครื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เดี๋ยวจะซักเสื้อผ้าตากไว้ก่อนจ้า บัดนี้สาวตาดำก็จะขออนุญาตปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า